สวัสดีครับช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมนะครับ วันนี้ก็กลับมาในเวอร์ชั่น มืดๆ <laughs> อีกครั้งนะครับเพราะว่า เป็นการอัดก่อนที่จะ สวดมนต์ในช่วงเช้าตรู่นะครับ สำหรับเนื้อหาที่มาพูดคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของ การสวดมนต์จักรพรรดิที่ เราทุกคน ฝึกฝนกันอยู่แล้วก็ให้ ความสำคัญ กับคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ เรามักจะได้ยิน เคล็ดลับหรือ เรียกว่าข้อปฏิบัติ ที่หลวงตามักจะบอกพวกเรานะครับว่า ให้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญ แล้วก็การสวด อย่าเพียงแค่สวดแต่ ท่านให้ พิจารณาด้วย ท่านเล่าว่า เคยมีคนถามท่านว่า เอาแต่การสวดมนต์ เอาแต่การภาวนา ตลอดเวลาที่ว่ากินเดินนั่งนอนเนี่ยนะครับ จะเอาเวลาที่ไหนไปพิจารณา ตามความเข้าใจส่วนตัวผมนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าส่วนไหนที่เป็นเรื่อง เล่าโดยตรงก็จะบอกเป็นเรื่องเล่าโดยตรงเรื่องไหนเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์โดยตรงก็จะบอกเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์โดยตรงแต่สำหรับเรื่องนี้ เป็นความเห็น เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเนาะ ความเห็นของผมก็คือ สิ่งที่ท่านบอกว่าให้พิจารณา รวมถึงสิ่งที่ คนตั้งข้อสงสัยว่า สวดมนต์อย่างเดียว พิจารณาตอนไหนเนี่ยครับความเห็นของผมคือ เขากำลังถามเราว่า เราเอาแต่ภาวนาซึ่ง เป็นสมถะ คือการ ใช้คำภาวนาอย่างเดียว การ ตั้งอยู่ในการสมาธิ เอาใจไปอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างเดียว มันเป็นเพียงการฝึกปฏิบัติ แค่สมถะ ยังไม่มี การวิปัสสนาหรือการ พิจารณาในข้อธรรมเลย หลวงตาก็จะตอบคนที่ถามแบบนี้เสมอว่า เอ็งไม่มีตาหรือยังไง ความหมายก็คือจริงๆไม่ได้บอกว่าโดยตรงเพียงอย่างเดียวนะครับว่ามุมส่วนตัวผมนะท่านไม่ได้แค่บอกว่าก็ให้แค่มองแต่ความหมายที่แท้จริงคือการพิจารณาของครูบาอาจารย์หรือของหลวงตานะครับผมคิดว่าท่าน กำลังสื่อกับเรากำลังบอกกับเรากำลังเมตตาบอกเราว่า ทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาในชีวิตเรา ทุกๆอย่างที่เราเจอในแต่ละวันทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องเนี่ยนะครับ เราเองนี่แหละ มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการ หยิบ มัน มาเพื่อพิจารณา เราต้องใช้ปัญญาของเราเนี่ย ใช้ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้คำสอนของครูบาอาจารย์ใช้คำสอนของหลวงปู่ รวมถึงครูบาอาจารย์ต่างๆที่เราให้ความเคารพนับถือ มาจับกับเรื่องราวเหล่านั้นแล้วใช้ปัญญาของเราเนี่ยพิจารณาว่า เราได้อะไรจากสิ่งเหล่านั้นเราได้ หลักคิดอะไร เรามีมุมมองอย่างไรและสำคัญคือ ธรรมะหรือสิ่งธรรมดาเหล่านั้นน่ะ มันสอนอะไรเราแล้วเราจะทำอะไรกับเรื่องที่เราเห็นและเราพิจารณากับมัน สำหรับผม หลักการพิจารณาที่ได้มาจาก ครูบาอาจารย์และหลักการพิจารณาที่ได้มาจากหลวงตา รวมถึงครูบาอาจารย์อื่นๆ ที่ผมให้ความเคารพ นับถือนะครับผมใช้หลักแบบนี้นะ ถ้าเวลาใครถามผม ว่าสวดมนต์แล้วพิจารณาอะไร บางคนอาจจะสงสัยว่าสวดมนต์แล้วพิจารณาอะไรมันคืออะไรก็อย่างที่หลวงตาบอกนะครับขออภัยครับอย่างที่หลวงตาบอกว่าให้สวดไปแล้วพิจารณาไปหรือ เรามักจะได้ยินว่าเวลาสวดมนต์ เราคิดกังวลอะไรหรือเรามีปัญหาอะไรก็ให้เอาใจเนี่ยน้อมไปอยู่ตรงนั้นหรือให้เอา ความคิดเราเนี่ยไปนึกถึงธุรกิจการงานหรือนึกถึงสิ่งที่อยากจะได้คำตอบ คือความจริงในยะที่ผมเองนะครับรู้สึกว่าจริงๆท่านไม่ได้แค่กำลังบอกให้เราก็ไปคิดเรื่องนั้นอย่างเดียวหรอกครับแต่ท่านให้พิจารณาโดยการเอาหลักธรรมเนี่ยไปจับ หลักธรรมที่เป็นแก่นของ คำสอนในพระพุทธศาสนาแก่นคำสอนของครูบาอาจารย์ไปจับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ผมรวบรวมมา เป็นหลัก เป็นไอเดียในการพิจารณาของผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ เริ่มจากข้อแรกสำหรับผมนะผมมองว่าการพิจารณาที่สำคัญและเป็น จุดที่สามารถพิจารณาได้ทุกเรื่องเลยทุกๆเรื่องเลยคือ ผมจะพยายามมองว่า ร่างกายนี้ ชีวิตนี้ มันไม่ใช่ของเรา มันมีเสื่อม มีความชราและมีความตายรออยู่เป็นแน่แท้ มีความเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงเลย มี สลับสับเปลี่ยนมีดีใจมีทุกข์มีสุขวนเวียนอยู่แบบนี้ สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่เป็นหลักของธรรมชาติที่มัน จะเปลี่ยนตลอดดังนั้น ร่างกาย ก็เสื่อมก็เปลี่ยนชีวิต ไม่มีวันรุ่งโรจน์อยู่ตลอดเวลาไม่มีวัน แย่อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน อันนี้ข้อแรกนะ ข้อถัดไปก็คือพิจารณาในกฎของธรรมดา ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ให้ ยึด และจับอยู่กับกฎของความธรรมดาเอาไว้ให้ แน่นให้แม่นยำอยู่สม่ำเสมอว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมดามากธรรมดาอะไรบ้างธรรมดาว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป มันธรรมดามากว่า มันมีความสำเร็จมันมีความล้มเหลวมันมีความสุขมันมีความทุกข์มันมีความธรรมดาที่ มันเป็นปกติมากมันไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลย คนเราต้องเจอไม่มีใครที่ไม่เจอกับความธรรมดา เหล่านี้เลยดังนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเป็นความธรรมดาเหล่านี้เราก็จะไม่คิดกังวลจนเกินไปว่า วันนี้หรือสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นเรื่อง บัดซบมากมันเป็นเรื่องห่วยแตกมาก โรคนี้มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากแน่นอนมันเลวร้ายแต่มันเป็นธรรมดา มันมีโรคที่เกิดขึ้นวนเวียนอยู่ในประวัติศาสตร์โลกแบบนี้เยอะแยะมากมายแล้วมันก็ เสื่อม ไป ลดความรุนแรงไปมันมีความเป็นธรรมดานะครับข้อถัดไปคือให้พิจารณา ในการสวดมนต์เนาะพิจารณาว่าศีลของเราศีลห้านะครับศีล ปกติที่เรารักษาไว้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไง ทำไมผมถึงแนะนำหรือตัวผมเอง รู้สึกว่าต้องพิจารณาในเรื่องศีลก็คือ ศีลเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นฐานธรรมดา พื้นฐานธรรมดาแต่สำคัญของการที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ปกติ มีความปกติและสำคัญสำหรับผมนะและผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลอง และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะศีลเนี่ยนะครับศีลห้าของเราเนี่ย นอกจากมันทำให้การปฏิบัติของเรามันคล่องขึ้นมันไปได้เร็วขึ้นอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีทำไมมันยังไม่ได้ ลองพิจารณาดูว่าศีลของเราครบไหมแล้วศีลของเราถ้ามันครบนอกจากปฏิบัติมันดีขึ้นแล้ว มันยังช่วยให้ชีวิตมันดีมากเพราะอย่างที่พูดหลายๆครั้งว่าพระพุทธเจ้าบอกเองว่าเมื่อมีศีลก็จะมีโอกาสนำไปสู่โภคทรัพย์มีนำไปสู่ปัญญานำไปสู่นิพพานนำไปสู่ความสุขอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นพิจารณาดูว่าในแต่ละวันที่เรามานั่งสวดมนต์ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ วันที่ผ่านมา ศีลธรรมศีลของเราเป็นยังไงและวันที่กำลังจะเริ่มต้นเช่นวันนี้ ศีลของเราเป็นอย่างไรนะครับ ข้อถัดไปคือให้พิจารณาว่า เราเนี่ยนะครับมีความยึดมั่น มั่นคงต่อพระรัตนตรัย มากเพียงพอหรือยัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> ขออภัยครับ เรายึดมั่นใน สิ่งที่ควรเป็นสรณะ หรือไตรสรณคม มากพอหรือยัง ลองดูนะครับว่า ในสิ่งที่เราเคารพนับถือสิ่งที่เรายึดมาเป็น กำลังใจเนี่ย สิ่งที่ควรยึดเป็นอันดับต้นๆคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราให้ความเคารพ และเราทำตามคำสอนของท่านพอหรือยังท่านบอกว่าให้สวดมนต์ ให้อยู่กับอารมณ์ดีๆท่านบอกว่าอย่าไปสร้างกรรมใหม่ เราทำพอหรือยัง พิจารณาดูนะครับ และข้อถัดไปก็คือ ซึ่งเป็นข้อสำคัญและเป็นข้อสุดท้ายที่ผมยึดเสมอ และยึดมาตั้งแต่ การสวดมนต์แรกๆก็คือ เราพิจารณาหรือยังว่าที่ท่านบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม เราลืมหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเลยนะ เรากำลังคิดกังวลอะไรอยู่นะ เรากังวลกับอนาคตเรากังวลกับสิ่งที่ผ่านมา เรามัวเอาใจไปจับกับสิ่งผิดที่ผิดพลาดในอดีต เราเอาใจไปจับกับสิ่งที่เป็น สิ่งกังวลในอนาคต เราลืมหรือเปล่าว่า หนึ่งในกลไกสำคัญในการปฏิบัติและกลไกสำคัญในพุทธศาสนาคือเราให้ความสำคัญกับเรื่องของกรรม กรรมจะเป็นตัว ที่ พิมพ์เขียวของเราว่าชีวิตเรามันจะไปได้ดี แค่ไหนรวมถึงไอ้ที่เราเจอในปัจจุบัน สิ่งที่มันพอจะเป็นร่องรอยในการสืบสาวราวเรื่องว่า ทำไมเราเป็นแบบนี้ ก็คือ กรรมในอดีต เหมือนที่หลวงตาบอกว่า อดีตก็คือปัจจุบันปัจจุบันก็คืออนาคต ก็หมายความว่า สิ่งที่เราทำในอดีตนั่นแหละ มันทำให้เรามีริ้วรอยแบบนี้ สิ่งที่เราเคย ทำเป็นพฤติกรรมในอดีตนี่แหละทำให้เรามีสิวแบบนี้มีชีวิตแบบนี้ ต้องทุกข์แบบนี้ต้องสุขแบบนี้ และแน่นอนในปัจจุบันที่เรากำลังนั่งสวดมนต์เรากำลัง สนใจธรรมะเรากำลังไปทำบุญ สิ่งเหล่านี้เองที่มันจะนำไปสู่เราในอนาคต นี่เป็นหลักสำคัญมากเลยนะครับเพราะเราจะไม่คิดอย่าง ไม่มีหลักคิด เราจะไม่คิดอย่าง ไม่มีแนวทาง ไม่มีหางเสือไม่มีเข็มทิศอะไรเลยแต่เราจะคิด อย่างมีระบบระเบียบและมันจะไม่กังวลกับสิ่งที่เราจะต้องเจอหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราจะพยายามทำปัจจุบันนี่แหละอย่างดีที่สุดนี่แหละครับคือหลักของการพิจารณาที่ ส่วนตัวผมนะ มักจะ บอกเสมอบอกตัวเองเสมอสอนตัวเองเสมอให้คิดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ทั้งหมดที่ผม คิดอยู่ เรียบเรียงมารวมความทั้งหมดว่า มันมีคำสอนที่เป็นของครูบาอาจารย์มันมีคำสอนที่เป็นของพระพุทธเจ้า หากดูดีๆเราจะพบว่า มันมีแก่นที่สำคัญมากๆผมอยากให้คุณลอง ช่วยกับผมคิดดูว่า มันมีอะไรที่ผมบอกว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะดีมากๆฝากให้เป็นการบ้านแล้วกันนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าเป็นแก่นสำคัญที่ ชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันจะ ดีขึ้น และเมื่อจบชีวิตตรงเนี้ยในซีซั่นเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะไปได้ดี ในซีซั่นถัดไป สำหรับวันนี้ก็คงลาไปแล้วนะครับลากันไปแบบเวอร์ชันง่วง หลายคนบอกว่าเป็นเวอร์ชันแปลกใหม่เวอร์ชันง่วงเสียงก็เหมือนเพิ่งตื่น ก็เพิ่งตื่นครับแต่อาบน้ำเรียบร้อยเตรียมสวดมนต์ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปสวดมนต์ กันนะครับแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์กันด้วยนะ ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เป็น วันที่พบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ครับด้วยบุญบารมีของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีของครูบาอาจารย์ บุญบารมีของหลวงปู่ดู่หลวงตามาหลวงปู่ทวด สวัสดีครับ